สำหรับใครนะที่กำลังมองหาไฟสตูดิโออยู่ แล้วไม่รู้ว่าจะเลือกขนาดเท่าไหร่ดี คลิปนี้นะฮะเรามีคำตอบครับผม สวัสดีครับ ผมชน ALPHAWOLF นะฮะในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบไฟต่อเนื่อง 3 ขนาดด้วยกันนะฮะนั่นคือขนาด 100 วัตต์ 200 วัตต์ และก็ 300 วัตต์นะครับแล้วเรามาดูกันว่างานของเพื่อนๆเนี่ยจะเหมาะกับไฟต่อเนื่องขนาดเท่าไหร่กันดีนะครับโดยไฟต่อเนื่องที่ผมแนะนำเนี่ยต้องบอกเลยว่านิยมใช้กันมากๆนะในห้องสตูดิโองาน wedding หรือจะเป็นงานไลฟ์สดก็ดีนะครับซึ่งจะเป็นแบบ COB LED นะครับซึ่งเพื่อนๆนะฮะสามารถปรับเปลี่ยนรูปทรงของ softbox หรือจะเป็น Light Modifier นะฮะเป็นแบบต่างๆนะครับให้เหมาะสมกับงานได้ด้วย และให้แสงที่แตกต่างแบบง่ายๆด้วยครับผมโดยไฟ 100 วัตต์ที่ผมเอามาเทียบนะฮะจะเป็นของ Godox SL 100D นะฮะให้แสงสีขาวที่ 5,600 เคลวินนะฮะสามารถควบคุมไฟผ่านมือถือแอปพลิเคชันได้นะฮะ และก็ส่วน 200 วัตต์เนี่ยจะเป็นรุ่นของ Litemons LA 200D นะฮะตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของ Godox นั่นเองที่เพิ่งออกมาไม่นานนะฮะโดยเน้นที่ขนาดที่เล็กลงจะเห็นได้ว่ามีขนาดที่เล็กลงมากนะครับเนื่องจากว่าเขาแยกอะแดปเตอร์ไฟนะฮะออกจากตัวไฟนั่นเองก็ทำให้ไฟเนี่ยมีความร้อนน้อยลง และมีราคาที่ถูกลงอีกด้วยนะครับผม ส่วนตัวที่ 3 นะฮะจะเป็นไฟขนาด 300 วัตต์นะครับนั่นคือตัว Godox SL 300 Mark II นั่นเองนะให้แสงสีขาวที่ 5,600 เคลวินนะครับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้จะต้องบอกเลยว่ายังไม่สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้นะฮะจะต้องใช้รีโมทซึ่งจะเป็นออปชันเสริมเพิ่มเข้ามานั่นเองนะแล้วตัวเนี่ยจะมีขนาดที่ยาวหน่อยนั่นเองนะครับโดยไฟทั้ง 3 รุ่นนะฮะ ก็มีค่าความเที่ยงตรงสีที่สูงมากนะครับนั่นก็คือมี CRI 96 และ TLCI 97 นะครับดังนั้นหมดปัญหาเรื่องสีเพี้ยนไปได้เลยครับผมอย่างแรกเลยนะครับเรามาเปรียบเทียบความสว่างของแสงกันก่อนโดยซีนแรกเนี่ยผมจะถ่ายสินค้าอยู่บนโต๊ะนะฮะโดยปรับความสว่างของไฟทั้ง 3 ดวงไว้ที่ 100% นะครับและใช้ softbox รูปทรงแปดเหลี่ยมนะฮะก็จะได้ภาพมาเป็นแบบนี้ครับ ส่วนตัวแล้วนะครับคิดว่ากำลังไฟที่ 100 วัตต์เนี่ยเพียงพอสำหรับการถ่ายสินค้าบนโต๊ะอยู่แล้วนะครับอาจจะต้องมีการจัดวางไฟสัก 2 ดวงนะครับซ้ายขวานะสำหรับคนที่ต้องการความใสหรือต้องการไล่เงานั่นเองนะครับ โดย softbox ที่ผมแนะนำให้ใช้ร่วมกันนั่นก็คือ softbox รูปทรงแปดเหลี่ยมหรือจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะเพื่อความแม่นยำของแสงและให้แสงที่นุ่มนวลอีกด้วยนะฮะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าใน setup เนี่ยผมได้ใส่กริดตัดแสงไปซึ่งหากเพื่อนๆถอดออกเนี่ยก็จะทำให้ความสว่างของแสงเพิ่มขึ้น 5-10% เลยฮะในกรณีที่เราถ่ายภาพบุคคลนะฮะผมก็จะแนะนำให้ใช้ไฟที่มีขนาด 200 วัตต์ขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่าแบบเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและที่สำคัญเลยเนี่ยเราต้องการให้หน้ามีความสว่างสดใสนะครับเห็นลำตัวเห็น detail ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้เหมือนกับถ่ายในแสงธรรมชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องการแสงที่มีความสว่างหน่อยนะและแนะนำนะครับให้มีไฟสัก 2 ดวงขึ้นไปนะครับ จัดวางซ้ายขวาให้เป็น key light แล้วก็ fill light นะครับ หรือหากเพิ่มดวงที่ 3 ได้เนี่ยก็จะดีมากนะครับ เป็น hair light ก็จะทำให้แบบเนี่ยมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับสำหรับ softbox ที่แนะนำให้ใช้ร่วมกันนะฮะก็จะเป็น softbox รูปทรงแปดเหลี่ยมนะครับที่ให้แสงดูมีมิตินะฮะสามารถจัดวางไฟแบบหน้าสว่างหลังมืดได้ง่ายๆเลยนะครับหรือต้องการแสงแบบฟุ้งกระจายแบบ low contrast เนี่ยก็จะใช้ softbox รูปทรงโคมหรือ lantern นั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นได้บ่อยในงานพวก wedding นะครับหรือในงานไลฟ์สดที่เขาจะใช้กันบ่อยนะฮะเนื่องจากว่าเขาจะให้แสงเนี่ยที่ฟุ้งนุ่มนวลแล้วก็ดูสบายตานั่นเองสำหรับการถ่ายสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์หรือรถยนต์นะฮะผมแนะนำให้ใช้ไฟขนาด 300 วัตต์ขึ้นไปนะครับหรือหากงบถึงเนี่ยแนะนำให้ใช้ 500 วัตต์เลย เนื่องจากเพื่อนๆเนี่ยจะมีลูกเล่นในการเล่นไฟได้มากขึ้นและหลากหลายมากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเบ้าแสงจาก reflector การ shape แสง หรือจะเป็นการยิงแสงตรงๆเนี่ยผ่าน softbox นะฮะโดยรุ่นที่แนะนำนะฮะนั่นก็คือ Aputure LS 600D นะฮะไฟค่ายดังสุดหล่อ Aputure นั่นเองนะให้กำลังไฟ 600 วัตต์นะแสงสีขาว 5,600 เคลวินนะครับจะใส่แบตเสียบปลั๊กเนี่ยก็ได้เลยฮะและอีกรุ่นหนึ่งเลยก็คือ Nanlite Forza 500 นะฮะไฟค่ายฟ้าที่มาแรงสุดๆในเวลานี้ฮะด้วยฟังก์ชันเนี่ยที่เหมือนกับของ Aputure เลย แต่ให้กำลังไฟที่น้อยกว่าที่ 500 วัตต์นั่นเองฮะหรือจะเป็นของ Godox Knowledge M600D นะฮะไฟค่ายส้มผู้นำไฟแฟลชนะครับที่หันมาทำไฟต่อเนื่องอย่างจริงจังนะด้วยราคาที่ดีที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับไฟทั้ง 3 ดวง และให้กำลังไฟถึง 600 วัตต์นะฮะก็ทำให้น่าสนใจได้ไม่น้อยเลยครับผมโดยไฟทั้ง 3 ดวงเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกไฟดวงไหนก็ได้นะครับก็เรียกได้ว่ายังไงก็ไม่พลาดนะฮะการันตีดีทุกดวงนะครับผมต่อมานะฮะเราต้องมาดูว่าเราต้องการแสงสีขาว Daylight อย่างเดียว หรือต้องการแสงแบบ Bicolor หรือ 2 สีด้วยนะฮะซึ่งแสงแบบ Bicolor เนี่ยข้อดีคือสามารถจำลองแสงในช่วงเวลาต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายเย็นนะอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมต้องการสร้าง look หรือเปลี่ยนสีของแสงผ่านมือถือนะครับให้เป็นแบบ Orange and Teal เนี่ยก็สามารถทำได้ไม่ยากเลยฮะซึ่งในขนาด 100 วัตต์เนี่ยก็จะเป็นของ Godox SL 100Bi LED นะซึ่งสามารถปรับเคลวินได้ตั้งแต่ 2,800 จนถึง 6,500 เคลวินนะส่วนในรุ่นของ 200 วัตต์เนี่ยก็จะเป็น Litemons LA 200Bi LED นะซึ่งสามารถปรับเคลวินได้เหมือนกัน ส่วนในรุ่น 300 วัตต์เนี่ยก็จะเป็นของ Godox SL 300Bi Mark II LED นะครับแต่ข้อเสียของ Bicolor นะครับนั่นก็คือความสว่างของเขาเนี่ยจะ drop กว่าของ Daylight ไปประมาณ 20-30% นะในกำลังไฟที่เท่ากัน และมีราคาที่สูงกว่า ซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยจะใช้ไฟสีขาวนะแบบ Daylight อย่างเดียวเนี่ยผมก็ว่า Daylight เนี่ยจะคุ้มค่าที่สุดครับ โดยสรุปนะครับปัจจัยในการเลือกไฟสตูดิโอเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของสินค้าเป็นหลักเลยนะครับ โดยสินค้ายิ่งมีขนาดใหญ่เนี่ยกำลังไฟก็ต้องเยอะตามไปด้วยนะเพื่อให้ครอบคลุมกับสินค้านั้นๆนะครับ ต่อมานะเราค่อยมาเลือก softbox นะครับให้เหมาะสมกับงานนั่นเอง ซึ่งผมได้เคยทำรีวิวรูปทรง softbox ต่างๆ ไว้แล้วนะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูตามลิงก์ด้านบนได้เลยครับผมสำหรับรายการสินค้าที่แนะนำทั้งหมดนะเพื่อนๆสามารถดูได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
SL100Bi.